จากกรณีประธานรัฐสภาเตรียมส่งเรื่องที่ หกสิบ สส เข้าชื่อกันร้องขอให้ส่งเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนในข้อหาครอบงำพรรคโดยจะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้เรื่องนี้อาจนำไปสู่การยุบพรรคจึงเป็นเรื่องที่น่าผวาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยังมีเรื่องที่ต้องผวาตามมาอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และผิดจริยธรรมเป็นต้น จากกรณีดังกล่าวคุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้แสดงความคิดเห็นว่าแบบนี้เรียกอันธพาลชนทำให้พรรคตกต่ำไปอีกหรือไม่หลังสสเพื่อไทยยื่นประธานสภามะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอนุทินณัฐพงษ์พ้นสสเหตุทำ เอ็ม โอ เอ เข้าข่ายแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ครอบงำพรรคการเมืองล้มล้างประชาธิปไตย เช้านี้ เจ็ด กันยายน หกแปด นางอมรัตน์โชคปมิตกุลอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความภายหลังมีหนังสือสสเพื่อไทยยื่นประธานสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอนุทินณัฐพงษ์พ้นสสเหตุทำ เอ็ม โอ เอ เข้าข่ายแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ครอบงำพรรคการเมืองล้มล้างประชาธิปไตย ออกทะเลไปไกลแบบนี้เรียกอันธพาลชนยิ่งทำให้พรรคตกต่ำลงอีกหรือไม่เพราะเพื่อไทยก็ตอบรับข้อเสนอทุกข้อของพรรคประชาชนไม่ต่างกับพรรคภูมิใจไทยระหว่างสี่เดือนนี้ตั้งหลักใหม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้คนเห็นผลงานวางแผนหาเสียงทำนโยบายดีๆแล้วกลับมาขอโอกาสจากประชาชนอีกครั้งจะดีกว่าเยอะ ในขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชาติให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการร่วมเข้าชื่อเพื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยความเป็นสมาชิกภาพของนายอนุทินชาญวีรกูลสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนรวมถึงสสของพรรคประชาชนและสสพรรคภูมิใจไทยสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญเพราะมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองว่าพรรคเพื่อไทยเป็นหลักในการดำเนินการเรื่องดังกล่าวทั้งนี้ในฐานะฝ่ายค้านต้องมองความหวังของประชาชนในภาวะที่ต้องมีรัฐบาลที่ทำรงในหลักนิติธรรมไม่ถูกแทรกแซงอย่างไรก็ตามตอนนี้ต้องให้กำลังใจในอนุทินให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้และรอดูหน้าตาของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่จะทำหน้าที่จากนั้นจะเป็นประเด็นการตรวจสอบคุณสมบัติเมื่อถามถึงประเด็นยื่นศาลรัฐธรรมนูญกรณีคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีคนใหม่กรณีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใช่หรือไม่เพราะตอนนี้มีประเด็นถูกตรวจสอบทั้งคดีหัวสวและที่ดินเขากระโดงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกล่าวว่าเรื่องนี้ทำเมื่อใดก็ได้เราต้องเป็นฝ่ายค้านอย่างมีเหตุผล ต่อข้อถามถึงการทำงานร่วมกันกับพรรคประชาชนในฐานะฝ่ายค้านในสภาว่าสสต้องคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้มาค้านเรื่องผลประโยชน์ของนักการเมือง แต่ค้านบนผลประโยชน์ของประชาชน แม้มีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่ที่ผ่านมาเคยทำงานร่วมกันมาด้วยดี เราเป็นฝ่ายค้านมีประสิทธิภาพ วันนี้พลวัตแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น มีรัฐบาลเสียงน้อย ดังนั้นเขาต้องรู้ตัวว่าต้องทำงานยึดกฎหมาย ยึดรัฐธรรมนูญ เดิมต้องใช้อำนาจขององค์กรอิสระตรวจสอบ แต่ขณะนี้อำนาจเสียงส่วนใหญ่อยู่ที่สภา มีฝั่งฝ่ายค้านเกือบ สามร้อย เสียง แค่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีก็หมดอำนาจแล้ว พันตำรวจเอกทวีกล่าว เมื่อถามถึงการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนายอนุทิน พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าสามารถยื่นได้หลังจากที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อสภา แต่เรื่องนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านยังไม่ได้คุยกัน แต่เป็นความเห็นส่วนตัวของตน เพราะตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญต้องการให้รัฐบาลมีเสียงข้างมาก แต่เมื่อเป็นรัฐบาลเสียงน้อย ขณะนี้ก็ต้องให้กำลังใจ